เอาเรื่องเหมือนกันกับการซื้อฟีเจอร์ต้นเกมของ Lucky Piggy นะจ๊ะ เจ้าหมูนำโชคนะ หมูทองหมูอุกอุกนะอ้าวอุกอุกนะ เออ เปิดมาก็ให้รางวัล super mega เรามาเลยนะจ๊ะทุกคน สวัสดีจ้าวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกัน Lucky Piggy หมูนำโชค วันนี้นำทุนไปที่ ห้าร้อย นะ เดี๋ยวเราจะ ขอซื้อฟีเจอร์ต้นเกมไปเลยใน bet ที่ ห้า โบท ช่วงนี้เจจะค่อนข้างสิว่าซื้อฟีเจอร์ต้นเกมบ่อยนะ เพราะว่าเจเข้ามาเล่นเกมไวนิดนึงจะอยู่ประมาณช่วงบ่ายโมงถึงหกโมงเย็นก็คือจะเป็นช่วง บ่ายๆเย็นๆนี่แหละถ้าพูดง่ายๆนะอ๋อคุย มาถึงเพชรก็มาแบบจุกๆเลยนะทุกคน โอ้โห ไปกันต่อเลย เกมหมูนี่เขาแบบ ลอยลำอยู่แล้ว เกมนี้คือ แจกหนักแจกจริงแจกหนักแจกจริงแจกไม่หวั่นไม่ไหวแจกกระจัดกระจายเพชรมาแบบรัวๆไปเลย โอ้โหทุกคน เอาเรื่องเหมือนกันกับการซื้อฟีเจอร์ต้นเกมของ Lucky Piggy นะจ๊ะ เจ้าหมูนำโชคนะ หมูทองหมูอุกอุกนะอ้าวอุกอุกนะ เออ เปิดมาก็ให้รางวัล super mega เรามาเลยนะจ๊ะทุกคน เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่ไหนดูเซ ได้มา สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บูทนะคะทุกคน โอ้โห อ่า เพชรกับใบ clover ใบ clover ใบ clover คือใบนำโชคนะ แต่ฉันก็ไม่ค่อยอยากได้อยู่ดี ฉันอยากได้แต่เพชรอะเพชรแบบเพชรมาเต็มแผงเลยนะ เพชรเยอะๆนะ โอ้โห รางวัลแจกรัวๆนะคะ ทุกคนซื้อฟีเจอร์ต้นเกมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบห้า นะบ่ายสองสี่สิบห้าเกมลูกหมูน้อยนี่คือดีไม่ไหวโอ้โห เต็มแผงไปเลยทุกคน เอาเรื่องอีกแล้ว เอาเรื่องอีกแล้ว ขออนุญาตกินน้ำนะจ๊ะตื่นเต้น อ่า จ้า หมดละไม้สุดท้ายให้คุ้มมากเลยนะ เกินคาดได้กำไรแบบจุกๆไปเลย ซื้อฟีเจอร์มาประมาณ สามร้อยกว่าบาทเราได้ทุนคืนแบบเป็นพันนะ เดี๋ยวดูรางวัลรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท เดี๋ยวเราไปเริ่ม bet ที่สิบกันต่อแล้วก็จะกดอัตโนไม่ใช่อัตโน กดเทอร์โบนะ ห้าไม้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เอาเข้า scatter อีกแล้วในไม้ที่ห้านะ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก งามหลายโปรไฟล์ดอกนะ เออ ตะหมูนะตะหมูหมูหมู วันนี้ไม่ต้องกินแล้วหมูย่างฉันจะเลี้ยงหมูตัวนี้ให้อ้วนตุ้ยหนุยไปเลย เออ แจกให้ฉันดีขนาดนี้นะ ยกขึ้นแท่นเป็น number one ของเจ๊โชเลยนะ Lucky Piggy นะทุกคนเวลาบ่ายสองสี่สิบห้า นะจ๊ะ บ่ายสองนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราหมดรอบนี้เดี๋ยวเราจะพอกันแล้วนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แจด้วยนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะเบ็ดไปน้อยเวลาบ่ายสองสี่สิบห้า ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ปะโป